ประกวดวรรณกรรมการเมืองรางวัลพานแว่นฟ้าในปีนี้ มีผู้ส่งผลงานวรรณกรรมเข้าร่วมประกวดจำนวน 729 ผลงาน แบ่งเป็นบทกวีจำนวน 426 สำนวน เรื่องสั้นจำนวน 303 เรื่อง ซึ่งคณะกรรมการได้ใช้ความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาตัดสินผลงานที่ส่งเข้าประกวด โดยผลงานที่ผ่านการตัดสินในปีนี้มีความหลากหลาย และอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ทั้งนี้เนื่องจากในปี พ.ศ. 2554 เป็นวาระครบ1ทศวรรษของการประกวดรางวัลพานแว่นฟ้า คณะกรรมการจึงได้พิจารณามอบรางวัลพานแว่นฟ้าเกียรติยศให้กับผลงานวรรณกรรมที่มีเนื้อหา แสดงทัศนะ หรือสะท้อนประเด็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยในสังคมไทย ทั้งในอดีตและหรือปัจจุบันได้อย่างลุ่มลึก หลากหลาย งดงาม โดยมีกลวิธีในการนำเสนอที่น่าสนใจ สมควรเผยแพร่ให้เป็นแบบอย่าง เพื่อปลุกเร้าหรือเป็นแรงบันดาลใจให้แก่นักเขียน และผู้รักประชาธิปไตยในสังคมไทย บัดนี้คณะกรรมการได้พิจารณาเลือกสรรวรรณกรรมการเมืองรางวัลพานแว่นฟ้าเกียรติยศ และตัดสินผลงานบทกวีและเรื่องสั้นการเมืองรางวัลพานแว่นฟ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานรัฐสภาได้กรุณามอบรางวัลให้กับผู้รับชุมสายณอยุธยา ซึ่งท่านผู้เข้ารับนี่เป็นเจ้าของผลงานเลยนะครับ อายุ90นะแห่งความหวังจากครรภ์ถึงเชิงตะกอน โดยป๋วย อึ้งภากรณ์ ขอเชิญทายาทเข้ารับครับของชีวิต โดยทวีปวรหรือทวีปวรดิดก ทายาทเป็นผู้เข้ารับครับหรือศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์ ขอเชิญทายาทของท่านเข้ารับครับแสงวิไตย หลักปฏิบัติศาสนาและศีลธรรม ตัดตอนจากคู่มือมนุษย์ฉบับปฏิบัติธรรม โดยพุทธทาสภิกขุ หรือพระธรรมโฆษาจารย์ เงื่อม อินทปัญโญ